ครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่น เอสเบิร์น กันครับ จะเล่น เอสเบิร์น ในตำแหน่งของ Jungle นะครับ หรือว่าเลนกลางนั่นเอง คือตอนนี้ เอสเบิร์น ค่อนข้างจะป่าเก่งนะครับ เพราะว่าตัว Blaze Kick นะครับทำการบัฟมา แล้วก็ทำให้ตัวเอ่อ เอสเบิร์น เนี่ยพิ้วมากนะครับในการใช้ Blaze Kick นะ จะไม่เหมือน Flame Charge นะครับที่ต้องรอเลงศัตรูนะครับ แล้วก็เตะจากระยะไกลอย่างเดียวไม่สามารถเข้าไป เอ่อล้วงตัวหลังได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ตัว Blaze Kick เนี่ย มันทำให้เรา เข้าไปถึงแผงหลังได้นะครับ แทบจะเป็นตัวล้วงที่เป็นแบบเหมือน speeder ระยะไกลนะครับ แต่ damage ของ เอสเบิร์น ส่วนใหญ่จะเป็น damage ที่ออกมาจากการโจมตีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องอาศัยจังหวะแล้วก็การดูให้ดีนะครับ ว่าเราควรเข้าตอนไหนนะครับ วันนี้ผมจะไป gank ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะ gank ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเป็นเอฟโซหรือไงเนี่ย เออ ผมจะเข้าช่วยเขาดีกว่าไหม เฮ้ย เฮ้ยผมอันหลังให้เขา อือหือตายเลยครับ เอออามาโจอามาโจน่าจะไม่รอดนะครับทำไมไม่เก็บเลือดครับเนี่ย อามาโจไม่ได้เก็บเลือดนะครับเมื่อกี้ ผมจะลงไปแย่งอ่าหมีเขาทันหรือเปล่าไม่น่าทันเลยนะห้าวิแล้ว ไม่เหลือแล้วครับ ผมก็จะฟาร์มตัวกุ้งไปนะครับ ตอนนี้อามาโจ เอ่อขึ้นไปข้างบนเฉยเลยนะครับ นี่คือ rank Master นะครับ ใครเล่น rank Master นะครับ พยายามอย่าทำตัวแบบนี้นะครับ นั่นคือทิ้งเลนนะ แล้วก็เออมาแย่งป่าด้วยนะ มันจะทำให้คนในทีมหมดกำลังใจในการเล่นเลยนะครับ ผมก็เริ่มจะเซ็งๆกับเขาแล้วนะ ต้องมาแย่ง creep กันเนี่ย เขา main ป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนแบบเอ้ย นายเล่นป่าได้ไม่ดี เราขอเล่นแทนได้ไหมนั่นไงแย่งไปแล้ว ไม่รู้เขาจะทำงี้เพื่ออะไรนะครับ แย่งเลนกันเองนะครับ คือเมื่อกี้ผมไป gank ตายสองคนเขาก็ขึ้นไปตายเองนะครับ ผมก็ไม่ได้สั่งนะว่าเขาจะต้องขึ้นมานะ เพราะตัวเขาช่วยเราเราไม่ได้อยู่นะครับ เขาไม่มี stun หรือว่า ซี ซี ให้เรานะครับ จะไป gank บนได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคเกโคกะนะครับ น่าจะเตะแรงอยู่ แต่ก็รอตัวกองหมีนะครับ สู้ได้เปล่า เราสู้ได้เปล่าเขามี ultimate แล้วนะครับ คือช่วงต้นเกมอ่ะ เราต้องอาจจะต้องยอมเขาไปนะครับ เตะไปครับ เตะไปครับ อ่า ตัวปลอมมาเลยวะ คือเราโดนแย่งป่ามาด้วยแหละ เวลเราเลยน้อยนะครับ คือเราไม่มี Blaze Kick เราก็ไปสู้ศัตรูไม่ได้นะ แอปโซเขาได้ค่าเยอะเลยครับ เขาเลยเวลเก้าทัน แต่ว่าเขาใช้ไปแล้วนะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่มีใช้ในตอน fight ตรงนี้นะครับ ผมว่าผมจะเอาโรตอมดีกว่านะ เพราะว่าเลนล่างน่าจะระเบิดไปแล้ว เราจะเอาคนก่อนนะครับ เออตีคนก่อนไหมครับ โอเค เขาตายไปนะครับ เราจะแย่งได้หรือเปล่า โอเค นึกว่าจะแย่งไม่ได้นะครับ คือที่ผมตัดสินใจมาโรตอมเนี่ย เพราะว่าดูรูปเกมแล้วต้นเกมเราไม่น่าสู้ได้นะครับ คือฝั่งเราอ่ะเป็นตัวเวลสาม คือใช้สามขั้นในการอัพเลเวลนะครับ มันก็ไม่เหมาะกับการไป fight ช่วงแรกนะ แอปโซเป็นตัวต้นเกมด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่น่าจะสู้ได้นะครับ เขาจะมาเก็บหรือเปล่า คือเราอาจจะโดนตบหลังได้นะครับ แอปโซเขาเล่นสายอีก skill นึงด้วยนะ โอเค เข้าไปนะครับ เวลาเล่นเอสเบิร์นะครับ พยายามใช้ Blaze Kick ไว้หลบศัตรูก็ได้นะ จริงๆมันก็หลบยากอยู่นะครับ เออ ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเขาโชดพอดีแล้ว โอเค ฆ่าได้หนึ่งตัวนะครับ เวลสิบเอ็ดแล้ว จะสู้ไคริวได้เปล่า สู้ได้ไหม สู้ได้ไหมอืม จะหลบ หลบไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ถ้าหลบไอ้ตัว Hyper Beam เขาทันนี่น่าจะรอดอยู่นะ น่าจะฆ่าเขาได้ด้วยแหละ บัญชีบาน่าไปชูดสิบคะแนนนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างเดินเกมยากนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ท้ายเกมทุกตัวเลย ยกเว้นวาซาชิรากะเนี่ย เราสู้ไคริวได้ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากเปิดเป็นตัวแรกนะครับ เล่นเล่นสายบีมเหรอครับเนี่ย เฮ้ย แอปโซ โอ้ย นี่ช่วยเพื่อน เอาช่วยเพื่อนตายเองนะครับเนี่ย เรียบร้อย เออใครจะเข้าไปตรงนั้นให้หน่อยไหมฮะ ถ้าผมเข้าไปนี่น่าจะตายเองนะครับ เรากำลังจะตายกันหมดนะ ถอยไหม ไปสู้หน้าป้อมเขาทำไม โอ้โห อามาโจ อามาโจมันเดือด มันเดือด ผมจะถีบ เอ้ย จะตายแล้ว ดีนะครับ เราพุ่งมาทันแล้วก็หลบมาทางนี้ทันนะ แอปโซมันจะตายว่ะ ถ้าผมมีอันติน่าจะ เขาน่าจะตายนะ โอเค แต่ว่าไคริวเอาเต่าไปได้นะครับ เข้าได้ไหม แต่ทีมเขาน่าจะใกล้เกิดแล้วนะ จะเอาได้เหรอเนี่ย ป้อมนี้ ผมยื้อไคริวให้นะครับ โอเค ผมขอชูด จะได้หรือเปล่าเนี่ย อามาโจไปนู่นแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ได้ป้อมนะครับ ข้างบนเสียโรตอมไปนะครับ เราต้องมาเคลียร์โรตอมนะ เวลาเคลียร์โรตอมนะครับ ไม่ต้องไปยืนแบบ นอกป้อมมากนะครับ เพราะไม่งั้นคุณจะโดนโรตอมตีฟรีนะครับ พยายามยืนอยู่ในนี้ ให้มันได้โล่นะครับ ตอนนี้ผมเวลสิบสามน่าจะสู้ได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้น เอ่อ แอปโซนะ เราไคเขาได้ เราไคเขาได้ เรียบร้อย มันเป็นตัวที่ไล่ตามดีมากนะครับ สาย Flame Charge กับ Brave Kick เนี่ย ผมจะถีบเขากลับมา ผมยังเคลียร์ยกผมอีกเหรอ เราจะชูตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะชูได้อยู่นะครับ โอ้โห เกโคกะโดดมาพอดี ตัวไหนวะเนี่ย ไม่รู้ละ ยิงมั่วๆไป ผมมาโจมานะครับ ไม่รู้จันติ เฮ้ย ผมจะตาย โอเค แต่ตายได้อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เกิด เราน่าจะเกิดทันฟิเซอร์นะครับ ฝั่งเราเกิดเร็วอยู่นะ อามาโจไม่ได้ช่วยอะไรใครนะครับ เขาน่าจะรอ ชูดป้อมหรือเปล่า เพราะว่าตัวเขาไม่น่าจะ ไฟตรงฟิเซอร์ไหวนะ หมายถึงไฟคนเดียวนะครับ เออผมฆ่าฆ่ามันแล้วกัน จะ ulti ปะวะโอ้โหถ้าเขา ulti ผมก็ น่าจะหยุดไม่ได้นะครับ ไปช่วยไปช่วยเพื่อนดีกว่า เฮ้ยอามาโจนะครับ เฮ้ย เขายังมี ulti อยู่เหรอใครไปใครใครไปใคร ใครมัน สู้มัน เอ้ย อือหือ นี่ถ้าไม่ใช่ท่า Brave Kick นี่ตายไปแล้วนะครับ โอเค เต่าได้นะครับ ขอเก็บบอลสักครู่น่าจะทันอยู่นะครับ มีคนละแค่นี้น่าจะระเบิดป้อมพอดีนะ กลับไปกันดีกว่านะ น่าจะได้กันทุกคนนะครับ ยกเว้นอามาโจ โอเคผมเก็บเกโคกะผมไปทีผิดตัว แต่ว่า น่าจะ ฆ่าได้อยู่ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ถ้าเราแพ้อามาโจนี่ คะแนนเราจะไม่พอ เอ้ย เนียนเหรอเราจะเนียนเหรอเรา ไม่ให้จับหรอก ตายครับ เกรงว่าไคริวมันจะโดดมานะเนี่ย ช่วงนี้ไคริวชอบ เล่นสายทำคะแนนนะครับ คือโดดมาพร้อมกับโล่เขาเนี่ย โอ้อามาโจได้แปดสิบหกคะแนนนะครับ กีเหมือนแอปโซ เตะเข้าไป เตะเข้าไป เขามีอตินะครับ เราจะไม่ให้ตามเข้าไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไง ไคริวมา ห้าสิบแปดเหรอ เฮ้ยแต่เราได้ฟิเซอร์ ได้ น่าจะชนะนะครับ เพราะว่ามาโจได้แปดสิบหก โอเค ได้ชนะไปประมาณเกือบร้อยคะแนนนะครับ เราฆ่าไปเก้านะครับ damage ที่ทำไป เอ่อ เก้าหมื่นนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เป็นสายที่พิ้วมากนะครับ สายนี้ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ดีกว่าท่าฟินเยอะนะครับ เพราะว่าอันนั้น cooldown นานด้วยนะ แล้วก็หลบได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ